มือก็เปียก
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะกำลังเฮ็ดยองหมาน้อยใส่ป่นปลาเด้อค่ะเด้อ นี่เครือหมาน้อยโอ้นี่ใบหมาน้อย เครือ นี่ใบหมาน้อยเด้อค่ะเด้อ นี่เอามายองส้มนี่มันยองแล้ว เอาใบมันให้เบิ่งอันนี้ก็มายองแล้วมันโมนแล้ว นี่ส้มยองแล้วนี่น้ำมันสิเป็นโตแล้วมันสิเป็นเด้งเด้งล่ะอันนี้
เฮาเอามาก็เอามายองใส่น้ำครับพี่น้อง
ล้างอย่างดีแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดแล้วก็มายอง นี่น้ำยานางอยากใส่ก็ใส่บ่อยากใส่ก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นไว้คันเฮาบ่ใส่ ก็ยองเข้าใส่กันให้มันมุน
นี่ครับ
กำลังก็สิเป็นโตเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ยายไผ่ก็ เฮ็ดป่นปลาบูไว้ครับ เราต้มเรียบร้อย
เตรียมไว้บ่เตรียมบ่ได้ค่ะโตมันสิเป็นโตก่อนนี่มันเหนียวล่ะ
ป่นปลาบูแล้วเรียบร้อยแล้วครับเครื่องปรุงของเราครับ
เครื่องปรุงก็บ่มีหยังดอก
หัวสิงไข่พี่น้องแล้วก็หอมรวมเฮาแล้วก็พริกแดง หอม
เดี๋ยวขอยไปเอาแนว
บักเขือคืนครับพี่น้อง ผู้มักคืนก็ใส่ผู้บ่มักคืนก็ บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ นี่เราสิปรุง
กองลงใส่น้ำมันบัดนี้
กรรมวิธีการผลิตของเรานะครับนี่คือเฮาคั่นเรียบร้อยครับพี่น้อง
มันสิเป็นโตเหรอ
ยายไผ่มันสิเป็นโตเลยได้อพี่น้องเอามันสิเป็นโตแนวใดเนาะก็สิว่าได้เนาะ
แหม่มันบ่ออกซ้ำ
นั่นเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เป็นโตไว้เด้อครับ ป่นปลาใส่หมาน้อยพี่น้อง
ป่นหมา <laughs> ป่นปลาใส่เครือหมาน้อย คือเครือยะนางนี่ล่ะคือใบยะนางนี่อันนั้นเป็นขนเราหูจักอยู่แม่นบ่เขาเจ้าจักอยู่ดอก อันอยู่บ้านนั้น
เบิ่งเลยครับ
ปูไปเฮ็ดน้อยเฮ็ดไปนั่นอันนี้ให้กิน แต่บ้านเขาเจ้า
วิธีการเฮ็ดของเราครับอันนี้ป่นปลาบูดอกครับได้ปลาบูมาป่น
มันป่นใส่น้ำหลายเด้อค่ะอันนี้มันน้ำแห้งล่ะ
อันนี้ก็เครื่องแกง เครื่องแกงครับเครื่องผักใส่เริ่มแล้วครับ
คือบ่ออกอ่ะ
มันกำลังสิเป็นโตแล้วครับกำลังสิแคนเขาแล้วเป็นยาเย็นนะครับพี่น้องผม
แก้ยาเย็นได้เป็นยาเย็นแก้ได้เบิดทุกแนว
มา กินน้ำกันเด้อครับพี่น้องนี่แหละครับที่บ่าวไก่ครับ ยายไผ่เสือบักกะแลงไปเก็บมาตอนมื้อเช้านี่ครับ ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดใส่หยังแหน่หมาน้อยเฮาเอามาเฮาก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดก็คั้นใส่น้ำสะอาดนะครับ
เตรียมพร้อมเด้อค่ะน้ำมันป่นปลา
บ่แม่นว่าให้คั้นหมาน้อยไปก็ได้พี่น้อง
คันมาหน่อยไว้เฮ็ดบ่ทันได้มันสิเป็นเละแล้วมันสิเป็นมันสิเด้งแล้วน่ะ น่ะมันสิเด้งอ่ะ
มันสิเป็นตัวก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมเครื่อง
ยายทอง ยายทองว่าให้ข้อยกินน้ำในเด้อข้อยอยากนะ
เตรียมหยังไว้เรียบร้อยนะครับจังมาคั้นหมาน้อยนะครับ
กองบ่ออกเลยมันเด้งอ่ะ
มาคั้น มันสิเริ่มแข็งครับพี่น้องมันสิเริ่มเป็นโตแล้ว เอาละมันเนื้อจะเงียมันบาดนี่
จั่งใด ล่ะเนาะ ล้างมือก่อนพี่น้อง
ยายทอง แม่ของ
เอื้อย
ไอ้ห้อยดินนะครับกะอยากคือกันครับแม่ของห้อยดินทินอีสานกะอยากคือกันครับ ว่าของผู้เฒ่ามากนะครับอาหาร บ้านๆเฮา
บัดนี้ก็เอาปลานี่เด้อ
หลังจากนี้แล้วครับ
เฮ็ดจังสีแล้วแล้วเฮาปรุงอยู่ในนี้แล้วแล้วปรุงอยู่ในนี้แล้วกันนี่ปลาป่นกะเทลงไป
คนครับ เริ่ม
เกาคนคนคนใส่กันนะพี่น้อง คนใส่กัน ปรุงเครื่องแล้วเรียบร้อยมันนัว ตีเข้าใส่กันผสมกันให้มันงาม บัดนี้ก็เอาเครื่องปรุงเทลง
ครับ
เครื่องปรุงเทลง
เอาลงแล้วครับเครื่องปรุงเราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
เอาเอียงทั้งนั้นลง
น่า ครับ
ก็บ่มีหยังยากดอกแต่หันเฮ็ดให้ท่าน
คันทางบ้านพี่น้องมีก็ลองหาเก็บมาเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับเป็นยาเย็นครับ
แต่แซ่บบ่พี่น้อง ยาเย็น
ลักษณะเดียวกันครับกับลาบเทาแต่ว่าตัวนี้สิแซ่บกว่าลาบเทานะครับตัวนี้สิเป็นยากว่าเทาเทามันอาจเป็นสาหร่ายอยู่ในน้ำบางเทื่อน้ำ
อันนี้เป็นยาตัวค่ะ
บางส่วนอาจสิบ่สะอาดนะครับก็ระวังกันแน่เทาช่วงนี้มันบ่คือแต่กี้เนาะครับสมัยแต่กี้บ่มีหยังมีแต่งัวแต่ควายคุมื้อจักสารหยังแหน่ลงน้ำ พอคั้นแล้วเรียบร้อยนะครับรอสักพักหนึ่งครับพี่น้อง
เป็นอันว่าเสร็จวิธีรอจักพักให้มันเด้ง
รอสักพักหนึ่งนะครับพี่น้อง
มันเด้งเป็นโตของมันก็ดู
ให้มันเป็นโต บ่โดนครับเดี๋ยวก็เป็นโตให้พี่น้องเบิ่ง คำว่าเป็นโตเป็นแนวใดเดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งครับว่า
มันเป็นบุญค่ะ
คำว่าเป็นโต
คำว่าเป็นโตแล้วมันเป็นบุญค่ะ นั่นเป็นบุญแคน
เดี๋ยวจะฟ้าคน คำว่าเป็นโตคือว่ามันเป็นวุ้นนะพี่น้องมันสิแข็งเป็นคือ เฮาเฮ็ดขนมวุ้นนั่นล่ะครับเพิ่นก็ตักกินเป็นซ้อนเป็นซ้อนแบบแซ่บมันสิเป็นยาเย็นนะครับยาระบายท้องยาเย็นของผู้เฒ่าเพิ่นมักกินผู้เฒ่าโบราณเฮา
จักน้อยมันก็สิเป็นคือวุ้นนี่ ซีมเบิ่ง บ่นัว
เอานัวเกลือใส่ซีเบิ่งนะครับ
เอาน้ำปลาใส่อีกก่อนพี่น้องเลย
ตัวนี้ต้องเฝ้าแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นตัวไว้
แกนแล้ว จักน้อยก็คนบ่ได้ล่ะ เครื่องมันหลายก็สิบ่ก็สิซ้ำนี่บ่จัด
เอาละ
มัน เดี๋ยวก็นั่นล่ะเนาะ ใส่อีกก่อนพี่น้องน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้มเด้อพี่น้องเด้อ หอมมาจะเนื้อมัน ใส่อีกก้อนจะบ่แซ่บ ปรุงในอันนั้นมันอันนั้นแล้วปรุงในป่นมันอันนั้นล่ะ
ครับพี่น้องรออีกให้มันเป็นโตนะครับให้มันเป็นวุ้นซะก่อนครับพี่น้อง รอกับบ่น่าสิเกิน5 นาที6 นาทีนะครับมันก็สิเริ่มเป็นจับ
ใส่น้ำหลายมันก็บ่เป็นไว้
โตกัน คันมันเป็นวุ้นแล้วจังท่อรอถ้าติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องหลังจากเรารอมาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ 4-5 นาทีครับ มันก็จะเริ่มเป็นโตแล้วครับพี่น้องเริ่มแน่นแล้วครับ เริ่มเต้นดึงๆกันได้พี่น้องนั่นนี่ครับคำว่ามันเป็นโตมันเป็นจังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่ ดึงดึงจังซี่มันสิเป็นวุ้นครับ ลองเบิ่งครับสูตรยายไพ เสียบักกะแดงลองชิมมันกันนะแม่
ลองซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแล้วนี่ล่ะสูตรวิธีทำ
เบิ่งครับ
แน่
น่าเป็นโตแนวนี่พี่น้อง
ดึงอยู่แล้วเป็นแล้วนั่นนั่นแน่นแล้วเป็น
เป็นก้อนเป็นโตครับความหมายของผู้เฒ่าเพิ่น
นั่นติดกันเลยค่ะซิมเบิ่งแซ่บๆบ่
น่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บยกโป้แถมก้อย
นี่แหละครับ สูตรของยายไพนะครับ
นัวบักพริกนัวปลาแดก
ป่นปลาใส่หมาน้อยครับคันบ่พอกับพริกน้อยกัดเปาะใส่พี่น้อง นั่นเป็นโตแล้วครับ นี่คำว่าเป็นโต
นั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เป็นวุ้นครับดึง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 นี่นะครับ
ใส่น้ำหลายก็สิบ่เป็นไว้ใส่น้ำหน่อยก็เป็นไว้
สูตรยายไพนะครับลองไปเฮ็ดกันเบิ่ง หาพี่น้องคิดอยาก
กินแล้วแซ่บเป็นยาเย็นพี่น้อง
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายเด้อครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาเบิ่งสูตรยายไพเฮ็ด ป่นปลาใส่ใบหมาน้อยเคี่ยหมาน้อยนะครับ หาทางบ้านท่านใดมีก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแซ่บครับเป็นยาระบายยาเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายเด้อครับให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาซิมอีก
นัวนัวแซ่บแซ่บ